มาแล้วครับ ตัว20นะ
แต่ว่าโต๊ะ20เนี่ยเขาไม่ได้สั่งพิซซ่านะ
เหมือนเขาจะเป็นอินฟูดาวต๊อกๆอะให้พิซซ่าเขาฟรีเขาจะได้ช่วยโปรโมทร้านเราไง
โอเคจ้ะ
นี่คุณออเดอร์ผมได้ยังเนี่ย
อาหารที่คุณลูกค้าสั่งเนี่ยมาแล้วนะคะ ส่วนพิซซ่าเนี่ยทางร้านเราให้คุณลูกค้าฟรีนะคะ รบกวนคุณลูกค้าช่วย
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ครับทุกคนพิซซ่าร้านนี้เนี่ยอบเตาถ่านร้อนๆ homemade เลยนะครับทำโดยเชฟปรมาจารย์จากอิตาลีเลยนะครับทุกคนดูน่ากิน
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า คือว่าร้านของเราเนี่ยพิซซ่าไม่ได้เป็นงานฝีมือล้วนค่ะ
โหคุณ ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็คุณให้พิซซ่าผมกินฟรีผมก็ต้องโปรโมทให้คุณดิ
แต่ว่า
ขอบคุณนะครับสุดหล่อทานให้อร่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ มาครับทุกคนมากินพิซซ่ากันดีกว่านี่น่ากิน
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เอาพิซซ่าทำสดจากเชฟอิตาลีที่หนึ่งครับ
ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ามาผิดร้านหรือเปล่าคะ พอดีว่าทางร้านของเราเนี่ยไม่มีทำสดนะคะ
เฮ้ยพี่มันจะไม่มีได้ยังไงอ่ะก็พิซซ่าร้านพี่อ่ะพี่ไปทิกดาวต๊อกต๊อกอ่ะก็ทำดังแล้วนะพี่จะพูดแบบนี้ได้ยังไงว่ามันไม่มีอ่ะ
พิซซ่าร้านนี้เนี่ยเป็นพิซซ่า homemade เลยนะครับทำโดยเชฟปรมาจารย์จากอิตาลีเลยนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะคุณแพทริก ทำไมคุณถึงโปรโมทร้านให้เรามั่วๆแบบนี้อะคะ ร้านของเราเนี่ยก็แค่ร้านพิซซ่าธรรมดานะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรที่มันซับซ้อนแบบที่คุณพูดเลยค่ะ
ผมรู้ ว่าพิซซ่าร้านคุณเนี่ยใช้แค่ไมโครเวฟ แต่ผมโปรโมทแบบนั้นออกไปอ่ะร้านคุณลูกค้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่หรอ
แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะคะ เราไม่สามารถที่จะหลอกลวงผู้บริโภคได้ค่ะ
คุณคิดดูดีๆนะ ถ้าคุณออกมาชี้แจงอะไรตอนเนี้ยร้านคุณโดน complain แน่ ทัวร์ลงร้านคุณชัวร์ คุณไม่กลัวร้านคุณเสียชื่อเสียงหรอ
กลัวสิครับแล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับ
นี่ ถ้ามันจะผิดเนี่ยก็ให้มันผิดไปเถอะคนไทยมันชอบดราม่าอยู่แล้ว ตอนนี้หน้าที่ของพวกคุณเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าชอบร้านคุณโอเคปะ
ที่รักที่รักอินฟูคนนั้นน่ะลงคลิปอีกแล้วยอดไลค์800,000 คนเลยนะร้านเราจะดังใหญ่แล้ว
ใช้วิธีนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ นี่คุณไปทำผมมาด้วยเหรอ
ก็มีเชฟในร้านญี่ปุ่นอ่ะเป็นเทพเจ้าข้าวปั้นตอนนี้ผมกำลังจะกลายเป็นเทพเจ้าพิซซ่าแล้วเฮ้ยก็ต้องรอๆหน่อยสิ
ไปรีบเข้าครัวได้แล้วมัวจะติดเล่นอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมขอดูความสำเร็จของร้านเราก่อน ถ้าร้านเราขายดีเนี่ยเราจ้างเชฟกันเลยดีไหมเดี๋ยวผมจะเป็นผู้จัดการเอง
คุณครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
พิซซ่านี้ใช้เตาอบเหรอทำไมมันถึงแข็งจังเลยอ่ะ
คือว่าคนที่โปรโมท ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันไปทำมาใหม่ให้
ไม่ต้องทำแล้ว ผมนั่งรถมา2 ชั่วโมงเพื่อจะมากินตามรีวิว คุณเอาพิซซ่าแข็งๆนี้มาเสิร์ฟให้ผมกินเหรอ ร้านบ้าอะไรก็ไม่รู้
ร้านดังๆก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบโปรโมทในเน็ตเฉยๆ หลอกลวงไม่ตรงปก ไปพวกเรา กินส้มตำดีกว่าอย่างเงี้ย
อย่าไปกินมันเลยพิซซ่าร้านเนี้ย
สืบทอดมาตั้ง3 รุ่น ทำได้แค่นี้เองเหรอวะ
ร้านดังอะไรไม่เห็นตรงปกเลย
ที่รัก ดูสิ2-3 วันมาเนี้ย เราทำยอดได้ตั้ง50,000เลยอะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
เหนื่อยแล้วอะ
โอ้ย คอมเมนต์แบบเนี้ยไม่กระทบร้านเราหรอก อย่าไปสนใจเลย สนใจแค่เงินสิ
เงินอะได้แล้ว แต่สุขภาพจิตฉันอะไม่ได้เลย ฉันไม่สบายใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราเป็นร้านพิซซ่าที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ตอนนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราโปรโมทไปเนี่ย เป็นเรื่องที่เราสร้างขึ้นมาทั้งหมดค่ะ
พิซซ่าเราเป็นพิซซ่าธรรมดา ไม่ได้อบจากเตา แต่ใช้ไมโครเวฟเวฟเอาครับ แล้วก็ไม่ได้ทำมาจากเชฟอิตาลี ผมเป็นเชฟเองครับ
เรายอมรับคำวิจารณ์และข้อกล่าวหาทั้งหมดค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวง ฉันหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาอุดหนุนร้านเราเหมือนเดิมนะคะ ขอโทษอีกครั้งค่ะ
พวกคุณโง่ปะเนี่ยฮะ ถ้าทำแบบนี้ผมไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะ
เราเป็นแค่ร้านเล็กๆ เราทนกระแสแบบนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าหลอกลวงเนี่ย อาจจะขายดีแค่ช่วงแรก แต่ผลที่ตามมาเนี่ยมันไม่ดีแน่ๆค่ะ
แล้วแต่แล้วกัน
ที่รัก คุณไม่กลัวว่าอนาคตลูกค้าเราจะหายไปหมดเหรอ?
ถ้าร้านของเราดีจริงเนี่ย ยังไงก็ต้องมีลูกค้า
พี่คะพาสต้าสดหนึ่งที่ค่ะ